สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
เสียงแตก
แตกเสียงแตกหนุ่มเสียงแตกสาวนะว่า
เสียงแตกสาวจะสวยละสวัสดีเพื่อน Socialcam นะครับตัวเองอย่ามาอย่ามา
ชิบหายแล้ว
อย่ามา อย่าไปอยู่ริม เดี๋ยวอ้วน
ก็เขาชอบริมริมตะแคงตะแคงอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้บ้า เพื่อนๆครับอะไรครับทำไมครับ เพื่อน
เป็นคำเดิม
อะไรอะอะไรอ่ะ เนี่ยอันนี้ใบมาใบเพลง
ใช่เพลงของเราเอง
ครับวันนี้ครับบอย
วันนี้เราก็มีอะไรจะบอกนะครับ ขายของตลอด
มีอะไรจะบอกมีอะไรจะบอกนะครับก็วันนี้ครับบอยก็มีอะไรจะบอกจริงๆนะครับก็คือนี่ครับสำหรับ
กลับด้านตลอดนะครับที่รัก
มุก มุกนะครับนี่ Mr. Cream Pop นะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นครีมเซ็ตสำหรับคนที่ชอบอะไรแบบว่าเป็นเซ็ตซื้ออย่างเดียวแต่ว่าได้กลับมาหลายอย่างแล้วคุ้มแล้วก็ครบด้วย
ใช่
ตัวนี้ครับก็แนะนำเลยนะครับเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าในกล่องนี้เนี่ยมีทั้งหมด4อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยจะเป็น Glow Smooth ตัวนี้เนี่ยจะเป็นครีมที่ใช้เอาไว้ทาตัวแรกทาตอนเช้ากับตอนก่อนนอนนะครับตัวนี้เนี่ยเหมือนเป็นตัวที่เอาไว้ในการเตรียมผิวหน้าจะช่วยให้ผิวเนี่ยเนียนเด้งแล้วก็เรียบแล้วก็กระชับหน้าเด้งเหมือนเด็ก
อืม
อันนี้นะครับเป็น Glow Smooth แล้วก็ตัวที่2เป็น Glow Day นะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของสิวไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบสิวผดสิวนู่นสิวนี่สิวนั่นสิวหัวช้าง
นี่ โอ้ยเขาขอบอกตรงนี้หน่อยดิ
<laughs> มา
นี่เมื่อคืนขึ้นมาเม็ดเบิบแล้วพี่ทาโบะไว้
ใช่
<laughs> เขาให้ทาบางพี่โบะเป็นก้อนเลย
ใช่
<laughs> ยุบ
แล้วก็ยุบใช่มันจะใช้ช่วยรักษาสิวนะครับ Glow Day แล้วก็ตัวที่3นะครับเป็น
ใช่ ฮะ
Glow Night ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ผิวหน้าขาวใสเนียนกระชับแล้วก็
ครับ
รูขุมขนเนี่ยเล็กลงนะครับอันนี้จะไปบำรุงเอาไว้ทาก่อนนอนนะจ๊ะและก็ตัวสุดท้ายนะครับในกล่องนี้ก็จะเป็นนี่เลยเป็นสบู่
ใช่ใช่ ใช่ ขออ่าน go surf
Glow Soap นะครับก็เป็นสบู่ที่เอาไว้ล้างหน้านะครับล้างได้ไม่ว่าเราจะล้างตอนไหนเนี่ยเราล้างได้เลยอันนี้เนี่ยจะครบทุกอย่างจะเป็นทั้งสิวฝ้ากระจุดด่างดำช่วยให้หน้าใสนะครับจะอยู่ในตัวนี้เลย1 กล่อง
yeah ครับ ใช่ครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น
นี่
go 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 away le le
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้ว
go go go
นะครับนี่ก็ฝากเอาไว้นะจ๊ะอันนี้เนี่ยราคาเพียง999 บาทเท่านั้นใน1กล่อง
เต็ง ครับ
อ๋อถูกมากแล้วก็เขาจะมีโปรโมชั่นอยู่ถ้าเกิดว่าซื้อพร้อมกับตัวนี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นครีมกันแดดแต่ว่าจะไม่ได้อยู่ในกล่องนะครับจะขายแยกเป็นกระปุกเดียวอันนี้เนี่ยถ้าเกิดซื้อทั้งเซตเลยเนี่ยอยู่ที่ 1,390 บาทเท่านั้นนะครับวันนี้บอยก็มาแนะนำสำหรับคนที่แบบว่า
อืม
อยากจะได้ครบทุกอย่างแล้ว มัน ยังอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะแปลว่ามันยังไม่พอตังไม่พออะไรอย่างงี้
มันใช่แล้วมันจะคุ้มมันจะคุ้ม
ใช่อยากได้ความคุ้มมันจะครบเลยนะครับใน1กล่องจาก Mr. Pop นะครับดูอยู่เพลินๆก็กดไลค์กดแชร์กันเพราะว่าเขาจะแจกสัปดาห์ละ1ชุดด้วยกัน
ใช่ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมแชร์และไลค์นะคร
ครับผมัสำหรับวันนี้ก็
บ สำหรับครีมตัวสุดท้ายก็ go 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 เอาเล่เล่เล่
ไปแล้วนะจ๊ะ go go go